สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทางสถานีโทรทัศน์ SSK. News ที วี ออนไลน์ หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้เรามีเรื่องดีๆ <coughs> นะครับที่จะมา นำเสนอกัน นั่นก็คือ การรายงานข่าวมาจากคุณเกษมพันธ์วราบุตรนะทีมงานของเราอีกท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต เนื่องจากว่าในวันนี้ได้มีงานขาวดำนะฮะ ซึ่งเป็นญาติของทางคุณวราบุตรเอ่อขออภัยฮะคุณเกษมพันธ์วราบุตรนะครับ โดยได้แจ้งมาบอกว่าในนามส่วนตัวของผมและในนามส่วน ตัว นะตัวแทนสำนักงานสกิดข่าวเต่านินจาพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต ขอขอบพระคุณท่านสสสุธาประทีปณถลางสสภูเก็ตที่ให้เกียรติมาร่วมงานฌาปนกิจศพนะฮะนายสัตราวุฒิวราบุตรนะฮะวราวุฒินะครับ ขอขอบคุณท่านสสสุธาประทีปณถลางและขอขอบคุณสำนักงานสกิดข่าวเต่านินจา ที่ผมได้เข้ามาเป็นสมาชิกขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ทั้งท่านสสสุธาประทีปณถลางและสำนักงานสกิดข่าวเต่านินจาไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณครับ ครับนี่คือข้อความนะฮะจากทีมงานของเรานะฮะคือคุณเกษมพันธ์วราบุตร ซึ่งเป็นทีมงานอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ และวันนี้ทางท่านสสสุธาประทีปณถลาง นะฮะสสภูเก็ตนะครับที่ ท่านได้ไปเป็นประธานนะในงานขาวดำนะครับ ซึ่งเป็นญาติของคุณ เกษมพันธ์วราบุตรนะคืองานขาวดำของ นายสัตรานะวราวุธนะครับที่จังหวัดภูเก็ต เห็นไหมครับว่า ท่านได้ทำงานทุกอย่างฮะขอให้เชิญท่าน <coughs> และก็ท่านมีเวลานะครับ ถ้าท่านอยู่ในพื้นที่นะฮะและท่านมีเวลา ท่านไม่เคยจะปฏิเสธ นี่คือการทำงานของสสที่ชื่อสุธาประทีปณถลาง ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ก็มีแหละครับฝ่ายตรงข้ามนะฮะฝ่ายตรงข้ามที่ ไม่ได้ทำงานด้วยผลงานนะครับ ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างท่าน นะครับ ท่านสามารถทำงานเนี่ยนะฮะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่จำเพาะชาวไทยนะ ไม่จำเพาะพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตเท่านั้น ภาคอีสานภาคเหนือนะฮะภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ท่านช่วยเหลือมาโดยตลอด มันสมควรหรือไม่ล่ะครับว่าที่ผมต้องกราบ นะฮะกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ต ที่ได้เลือกคนอย่างท่านสุธาประทีปณถลางมาเป็นสสของท่าน และพี่น้องชาวภูเก็ตยังได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ท่านได้มาช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยอีกหลายภูมิภาคของประเทศนี้ นี่คือนักการเมืองตัวอย่างนี่คือสสนี่คือคนของประชาชนที่ประชาชนที่แท้จริง นะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะฮะที่พยายามตามแซะตามว่าตามแขวะนะครับ จงสำเนียกไว้นิดหนึ่งนะครับว่า ท่านเองเนี่ย ได้ทำอะไรบ้าง นะครับท่านได้ทำอะไรบ้าง ถ้าท่านทำไม่ได้อย่างท่านสสสุธาท่านอยู่นิ่งๆประชาชนน่าจะเห็นใจมากกว่า ดีกว่าการการที่ท่านออกมาด่าการออกมาที่การที่ท่านออกมาแขวะ และแน่นอนฮะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันหวนกลับไปหาตัวคุณเอง ในที่สุดคุณนั่นแหละฮะ จะกลายเป็นคนที่เขามองไม่ดีนะฮะหรือ จะเป็นอย่างที่เขาพูดกันมาโดยตลอดว่า ดีแต่พูดนะครับ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้าน นะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากบอกกล่าวและนี่คือท่านสสสุธาประทีปณถลางของคนภูเก็ต และนี่คือคำขอบพระคุณจากกระผมเต่านินจาขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตที่เลือกท่านมาเป็นสสมาเป็นนักการเมือง ถ้าทั้งประเทศ